เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ดากไก่ ดากไก่ ตัวเดียวอันเดียวนะคะ ตัวเดียวอันเดียวค่ะ แล้วก็แจ่วพริกป่นเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาดามหาแนวกินอีกแล้ว อีหยังนี่ อีหยังนี่ ตัวเดียวอันเดียวพี่น้อง ตัวเดียวอันเดียว ดากไก่พี่น้อง ดากไก่ทอด นึ่งข้าวแล้วแล้ว จัดการดากไก่ทอด มันคืออยากแท้ นี่จ้ะ ดากไก่ทอดนะคะ ซื้อมาครึ่งโลพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดครึ่งเดียวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดครึ่งเดียว ทอดกรอบๆ กินกับข้าวเหนียว อืม แซ่บบ่พี่น้อง คิดหาแต่แนวนั้นแนวนี้กินเนาะ คนเฒ่า เป็นแบบนี้นี่เอง ทอดให้มันเหลืองๆเนาะจ้ะเนาะ ใส่แป้งทอดกรอบแล้วก็หมักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ให้มันนัว <laughs> แล้วไปแล้วตาดหนึ่งพี่น้อง แล้วไปแล้วตาดหนึ่ง อันนี้ตาดสองจะเอาลงอีกแล้วนะคะ มันคือขีบยากใช่ละ ย่านมันแตกใส่ตาพี่น้อง กลัวกลัวกลัว กลัวกลัวกลัว เราต้องอยู่ไกลๆนะคะ พ่อใหญ่ว่าเครื่องอันเตาอบก็มีคือบ่อบ บ่ มันคนละรสชาติกันพ่อใหญ่ มันคนละรสชาตินะคะพ่อใหญ่ ทอดกับอบอะ แม่นบ่พี่น้อง ทอดกับอบมันคนละรสชาติกันเนาะพี่น้อง คันอบแล้วมันก็สิเหลือ เหลืออันน้อยๆหนึ่งเด้ คันเราอบน่ะ <laughs> น้ำมันดากมันออกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ดู ข้าวเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวเรา ปิ้ง น่ากินบ่ ข้าวเหนียวกับดากไก่ เออ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ <laughs> อืม สะออดเด้เนาะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ดากไก่ ดากไก่ตัวเดียวอันเดียวนะคะ ตัวเดียวอันเดียวค่ะ แล้วก็แจ่วพริกป่นเนาะค่ะเนาะ พริกป่นของเฮา ข้าวเหนียวพี่น้อง หืม มึงมึงสิซีมให้ฟังก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ชิมให้ฟังก่อนนะคะ อืม กรอบ แล้วจ้ำแจ่วนิดนึงก่อน อืม แจ่วหอม อืม หอมผักชี หอมต้นผักชีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอมาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องมาดามฝรั่งขี้งกเน็ตจ้า ช่องน้อยๆจ้า บ๊ายบายจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ